ที่อ่านต้นๆนะคะก็จะเป็นเรื่องของให้มองทุกสิ่งเป็น ไม่ได้เป็นสิ่งเดียวเป็นหลายสิ่งรวมกันใช่ไหมคะ
จ้ะ
ทุกอย่างมันมีหลายสิ่งแต่ทีนี้ถ้าเผื่อสมมติเราดูคนเนี่ยคนก็มีหลายสิ่งประกอบไปด้วย ปอดตับไตหัวใจม้ามก็ว่าไปแต่ว่าในอย่างปอดก็อาจจะมีหลายสิ่งแต่สุดท้ายมันก็คือเซลล์ เซลล์ก็เล็กสุดมันก็มีสิ่งเดียวอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่สิ่งเดียว
<laughs> แต่ว่า
<laughs> ละได้ละ
นะ
หรือว่า
ได้ประเด็นละ
นี่วิทยาศาสตร์การแพทย์อยู่นี่
หรือว่าไปเป็น
ใช่ไหม
อ่านี่
ธาตุแปดธาตุทั้งแปดนี้หรือเปล่าคะ
เซลล์ความจริงถ้าเผื่อเอาตามหลักวิทยาศาสตร์อย่างที่โยมว่าเนี่ยมันก็จะไม่ใช่สิ่งเดียวนะ
อ๋อ
ในตัวเซลล์นะมันมีอาตมาก็เรียกไปถูกนะแต่มันก็มีหลายอย่างอยู่นะ แต่ถ้าเผื่อว่าตามหลักศาสนาเขาไม่ได้เอาตามหลักที่ภาษาวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็บอกว่าข้างในเนี่ยมันจะมีความว่างสี่อย่างอยู่ข้างในที่ประกอบกัน
ความว่างสี่อย่าง
ถ้าเผื่อว่าเรียกตามภาษา ก็ธาตุแหละแต่ถ้าเผื่อพูดธาตุปั๊บเนี่ย มันจะทำให้ปัจจุบันนี้มันเหมือนกับว่าธาตุก็คือสิ่งสิ่งหนึ่งไปแล้ว แต่มาอาตมาอยากจะหลีกเลี่ยง ให้รู้ว่าธาตุมันก็เป็นความว่าง
อืม
ทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ว่างหมดนะธาตุนี่คือความว่างสี่อย่างที่แสดงอาการ ความว่างสี่อย่างที่แสดงอาการแต่ละอย่างออกมาแสดงอาการแข็ง
อืม
แสดงอาการเคลื่อนไหว
เย็นร้อนอ่อน
อาการใช่ไหม เราคิดเป็นอาการเนี่ยมันจะได้ไม่เป็นตัวเป็นตน
อืม
เพื่อทำลายความเห็นว่ามีตัวตน
ค่ะ
หลักการเราจะได้คลายความเห็นว่ามีตัวกูของกูไว้ได้ ถ้าความว่างสี่อย่างก็คือ ของแข็งเนี่ยก็คือทำให้แข็งถ้าเราบอกของแข็งปั๊บมันจะนึกถึงว่ามันเป็นสิ่งของ
ค่ะ
จริงๆแล้วมันคือเป็นกิริยาหลวงพ่อพุทธทาสแต่งกลอนไว้เลยว่า
อาการที่ทำให้แข็ง
นามรูปนี้ดับวันนี้เป็นกิริยา เนี่ย
อืม
ถ้าเผื่อว่านักปฏิบัติจะรู้เลยว่าหลวงพ่อพุทธทาสถึงไม่ถึงจากจุดนี้ถ้าคนที่ยังไม่เห็นอะไรเป็นกิริยาเนี่ยจะไม่สามารถพูดตรงนี้ได้เลย
อื
เพราะเราเนี่ยจะไม่ได้คิดว่าอะไรเราก็คิดว่าเป็นของสิ่งของนะเป็นนาม
ม อ่า อ่า
แต่ในด้านธรรมะจริงๆเนี่ยธรรมะไม่มีนาม มีแต่กิริยาทั้งหมด
อืม
ภาษาโลกโอเคมีนาม คนสัตว์สิ่งของเป็นนามแต่ธรรมะเนี่ยแม้แต่คนสัตว์สิ่งของนี่ก็ต้องถือว่าเป็นกิริยาเป็นการแสดงอาการของความว่าง
อืม
แสดงอาการของสิ่งที่มันไม่มีตัวตนผู้แสดง มันก็ต้องเป็นมันหมายถึงคล้ายๆว่ามันไม่มีตัวตนมันก็ต้องว่างว่างจากตัวตน ก็คือความว่างก็ต้องเข้าใจในความหมายของความว่างด้วยนั่นแหละ แสดงอาการเคลื่อนที่ได้ในนั้น นะแสดงอาการ ดูดอาการเป็นของเหลว
อืม
อาการดูดดึงดูดเข้าหากัน
ค่ะ
แล้วก็แสดงอุณหภูมิแสดงอาการร้อนหนาว
เย็นร้อนอ่อนแข็งหรือเปล่า
ใช่ เย็นและอ่อนแข็งนั่นอีกธาตุหนึ่ง
ก็ขึ้นอ๋อ
อาตมาจะใช้คำว่าเย็นร้อนอ่อนแข็งเพื่อให้อาตมาที่จะใช้พูดเนี่ยเพื่อว่าไม่ให้ยึดติดว่าสิ่งใดๆเป็นตัวตนเนี่ย ให้เราคุ้นชินกับศัพท์ให้เราคุ้นชินกับสภาวะ ความไม่มีสภาวะของสรรพสิ่ง เราจะได้รู้อีกโลกหนึ่งอีกมุมหนึ่งอีกมิติหนึ่ง เพราะว่า ถ้าเราคิดว่าอะไรเป็นตัวเป็นตนมีอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้ เราละตัวนั้นได้แล้วมาเจอตัวนี้อีก
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยธาตุคนบางทีถ้าเกิดว่าเราไปคิดว่าธาตุทั้งสี่ต่างๆเนี่ยคนก็จะคิดว่าธาตุนี่คือสิ่งสิ่งหนึ่ง ธาตุไม่มีไม่ธาตุนี่คือความว่างไม่มีตัวตนแต่มันสามารถที่จะไปทำอะไรได้ ก็เหมือนกับ สัญญาณโทรศัพท์มันสามารถที่จะสื่อมาให้เราพูดกันได้อะไรต่างๆสภาพจริงๆเหมือนแรงดึงดูดของโลก มันดึงสิ่งของมาได้ตัวคนดึงอยู่ที่ไหนหรืออะไรแบบนี้ มันมีพลังงานเหมือนเป็นแบบลักษณะแบบนั้น ความว่างเนี่ยมันมีพลังงานที่แสดงออกได้ แสดงออกสี่อาการและสี่อาการเนี่ยมีอาการมากอาการน้อยมันก็ไปทำให้รูปลักษณ์ของแต่ละอย่างแต่ละอย่างเปลี่ยนแปลงไป แสดงเป็นของแข็งสักล้านอย่างล้านอาการ
อืม แข็งอุณหภูมิเคลื่อนไหว
นะแสดงเมื่อ แสดงอาการ
และอะไรอีกหนึ่งอะคะแข็งอุณหภูมิเคลื่อนไหว แล้วก็
น้
ดินน้ำไฟลม
น้ำเหรอคะ
ำก็คือแสดงอาการเป็นของเหลวแสดงอาการเหลว
ของเหลว
อ่อน
อ่อน
เย็นร้อนอ่อนแข็ง
ค่ะ
ทีนี้
แข็ง
เราลองดูว่า
เคลื่อนไหว อุณหภูมิ
ธรรมชาติเนี่ยธรรมดาเขาแสดงอาการเหล่านี้ให้เราเห็นให้เราศึกษาอยู่แล้ว ไฟ ธาตุไฟ
ก็อุณหภูมิ
ธาตุอุณหภูมิ
ค่ะ
โยมลองดูเนี่ยเราจุดไม้ขีดที่ไหนติดที่นั่นแสดงว่าธาตุไฟอยู่ทุกที่
อืม
แต่ธาตุไฟโยมเห็นไหม
ไม่เห็น
ถ้ายังไม่มีเหตุมีปัจจัยเขาจะไม่แสดงตัวเขาจะไม่แสดงอาการ
อืม
เขาไม่มีตัวตนแต่เขาแสดงอาการได้ เห็นเลย ถ้าธาตุไฟมีตัวตนเราต้องจับต้องได้
ค่ะ
นี่คือตัวอย่างอย่างหนึ่งที่ธรรมชาติสอนเรา
อืม ค่ะ
ถ้าเรามีปัญญาเราจะรับรู้ถึงสภาพความว่าง แล้วก็กฎของธรรมชาติเป็นอย่างเดียวกันหมดธาตุไฟว่างแบบนี้
ค่ะ
ธาตุอื่นก็ว่างเหมือนกับธาตุไฟ
อืม
วิญญาณธาตุนี่ก็อยู่รอบตัวเรา
ค่ะ
แต่วิญญาณธาตุที่ยังไม่ได้ปรุงแต่งเขาก็ยังเหมือนกับธาตุไฟเนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสว่าถ้า
เดี๋ยวโดนซัดตุ้มตุ้ม
<chuckles>
<laughs> เอาไปโดนแล้ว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  โดนแล้วไปไปเร็ว นู่นนู่นโดนแล้ว
บาปกรรมไปรบกวนคนนั่งสมาธิ
ถูกแล้ว <laughs>
<laughs> ไม่รู้อะไร
อยากรับแขกจังเลย เอาไป
นั่งเลย
เออนี่นี่นี่ให้มันรู้อย่างนี้
ธาตุทุกธาตุเนี่ยเขามีคุณสมบัติเหมือนกันกฎเกณฑ์ธรรมชาติอย่างเดียวกันคือว่างเหมือนกันแบบไฟ
ค่ะ
พระพุทธเจ้าตรัสว่าจิตดับแล้วไปไหน วิญญาณธาตุดับแล้วไปไหน
ก็ไม่ไปไหนอยู่
ไฟดับแล้วไปไหน วิญญาณดับแล้วไปที่นั่นเหมือนกัน
ไม่รู้
อืม
ไฟดับแล้วก็คือมาอยู่
ก็อยู่แถวนี้อยู่
คือกลายเป็นสภาพว่างกลายเป็นไม่มีสภาวะกลายเป็นไร้สภาวะ
ก็ไม่ไปไหน อืม
เราสามารถที่จะ นี่พูดถึงหลักโลกุตระนะเราเรียนรู้ไว้อีกมิติหนึ่งไม่เสียหายนะอย่าไปคิดว่ามันลึกเกินไปต่างๆมันไม่ลึกหรอกความจริงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่า
มันก็เรื่องใกล้ตัวนะคะ
เรื่องใกล้ตัว เรื่องใกล้ตัวเรารู้ไว้ไม่เสียหาย นะรู้ไว้เพราะถ้าเรารู้เฉพาะว่าเรื่องที่เราเห็นเนี่ยเป็นมายาความจริงเนี่ยเป็นของสำรวมแล้ว เป็นของที่มารวมตัวกันแล้ว
อืม
ก่อนมันรวมตัวมันจะเป็นแบบนี้
ค่ะ
เราไม่เห็นพอมันรวมตัวจุดเป็นไฟลุกเป็นเพลิงเนี่ยมันรวมตัวของกระดาษของเชื้อเพลิงของ มันต้องมีสารที่อยู่ในนั้นสารน้ำมันหรืออะไรก็ตามแต่ที่จะทำให้ไฟลุกติดมีอากาศไม่มีอากาศไฟเขาก็ไม่สามารถคือถ้าไม่ครบตามสูตรของเขาตามลักษณะของเขา เขาก็จะไม่แสดงตัว ฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยฉะนั้นเซลล์เนี่ยมันก็เป็นการรวมตัว เหมือนอย่างอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนนั้นอยู่ ในสิ่งของใช่ไหม
ค่ะ
นั่นแหละ ในนั้นก็จะมีธาตุว่างอยู่
อืม
ไม่งั้นอิเล็กตรอนเขาก็จะวิ่งไม่ได้ นั่นแหละเขาก็จะมี
อืม ธาตุว่างก็คือสี่อันเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ธาตุว่างจะมีเพิ่มมาอีกอันหนึ่ง และในนั้นน่ะตามหลักศาสนาพุทธนะตามหลักที่พระเจ้าตรัสไว้เนี่ย เนี่ยไฟอยู่รอบตัวเราแต่ไม่แสดงตัวมันก็จะกลายเป็นความว่าง
ค่ะ
ในสิ่งของต่างๆนี่มีวิญญาณธาตุด้วย
อืม
แต่เป็นวิญญาณธาตุที่ไม่ได้แสดงตัว วิญญาณธาตุอยู่ว่างๆอยู่ในสิ่งของทุกอนู ทุก นักวิทยาศาสตร์เขายังไม่ค้นพบเขายังไม่สามารถค้นพบได้เพราะสิ่งพวกนี้
ค่ะ
เขาก็ยังไม่คิดว่ามันมี
อืม
แค่นั้นแหละ มันจะมีความว่างมันมีดินน้ำในสิ่งของนะดินน้ำไฟลมแล้วก็ความว่าง
อ๋อ
และก็
ไปลงของว่าง
วิญ ญาณธาตุที่มีสภาพไร้สภาพ ไร้สภาพเหมือนไฟ ถ้าใครบอกว่ามันไม่มีก็อาจจะบอกได้แต่ตามหลักศาสนาที่พระเจ้าตรัสว่ามีมันก็ไม่เสียหายอะไรเราจะมีหรือไม่มีอยู่ในนั้นแต่เขาไม่ได้แสดงตัวถ้าเขามีเขาก็มีอยู่ในสภาพไฟเนี่ย มันก็เหมือนธาตุไฟที่อยู่ในสิ่งของ
อืม
แต่ถ้าไฟที่อยู่ในสิ่งของนั้นเขาก็แสดงตัวน้อย สิ่งของนั้นก็มีอุณหภูมิเล็กน้อยแสดงตัวมากเช่นของไฟเช่นในถ่านร้อนๆ
อ๋อ ค่ะ
เขาก็มีอุณหภูมิมากเขาทำหน้าที่มากอะ
อืม
ทำหน้าที่ แต่เขาจะไม่มีตัวตน เขาเป็นเพียงกิริยาทำให้ร้อนกิริยาทำให้เย็นกิริยาทำให้เหลวกิริยาทำให้แข็ง
เคลื่อนไหว
กิริยาอาการที่ทีนี้พอมาถึงวิญญาณธาตุ มันเป็นกิริยาอาการที่ทำให้รู้ มันต้องมีสิ่งหนึ่ง มาให้มันรู้มันถึงจะทำหน้าที่เหมือนกับไฟต้องมีที่สิ่งที่เราจุดได้มันถึงจะ
อืม ค่ะ
มันเป็นกลไกธรรมชาติอย่างเดียวกันเขายังไม่ได้ทำหน้าที่แต่พอมีอะไรมาให้เขารู้เนี่ย สิ่งนั้นกลายเป็นผู้เป็นสิ่งที่มีชีวิตขึ้นมาทันที จุดกำเนิดถ้าพวกนักวิทยาศาสตร์ก็รู้นะว่าจุดกำเนิดมันต้องเกิดแบบนี้แต่เพียงแต่ว่าเราไม่สามารถมีเครื่องมือและไม่รู้มันเกิดตรงไหนที่ไหน
เดี๋ยวพิสูจน์
และมันเกิดมาเมื่อไหร่
อืม
หลักการเนี้ย เราก็ไม่สามารถค้านแย้งได้หรอกมันต้องเกิดอย่างเงี้ยสิ่งมีชีวิตเกิดครั้งแรกเนี่ย ก็คือมันต้องมี วิญญาณ วิญญาณเนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่มันยังไม่ได้ทำหน้าที่เหมือนกับไฟ แต่เกิดว่ามันมีอะไรเหตุปัจจัยใดๆก็ตามเราไม่สามารถรู้ได้มันเป็นเรื่องอจินไตยมันทำให้วิญญาณในสิ่งของที่ไม่ยังไม่มีชีวิตเนี่ย มันเกิดไปจับก็ว่าไปเรื่องกันครั้งแรกมันก็เกิดว่าฉัน เกิดตัวตนขึ้นมานั่นเอง ฉันมีอยู่เนี่ย ก็คือพอฉันมีอยู่ปั๊บเนี่ยมันก็จะเกิดก่อให้เกิดความรู้สึกเกิดสัญญาเกิดการปรุงแต่งขึ้นมาพร้อมทันทีเกิดเจตสิก
อืม ค่ะ
ครบเลยตอนนี้ 4 อย่างกลายเป็น8 อย่าง
อืม
ทั้งนั้นที่ความจริงแล้วเนี่ย4 อย่างบวกกันบวกกับอากาศธาตุบวกกับวิญญาณธาตุไอ้สองอย่างเนี่ยมันก็อยู่ว่างๆยังไม่ได้ทำหน้าที่เราก็เรียกว่ามันมีสิ่งของเนี่ยมี4 อย่าง บวกกับอีก2ที่ยังไม่ได้ทำหน้าที่พอวิญญาณธาตุทำหน้าที่ปั๊บมันแตกตัวจะกลายเป็นเจตสิกทันที
อ๋อ
กลไกนี่คือกลไกของธรรมชาติที่ไม่ได้เอาตามตำรานะ
ค่ะ
ตามตำราถูกแหละแต่หมายถึงว่าอธิบายกลไกของการเกิดขึ้นใช่ไหมมันมีความรู้สึกว่ามีตัวฉัน
อืม
และไอ้ความมีตัวฉันเนี่ยมันจะคงไปจนกว่าเราจะปรินิพพานหรือเราจะนิพพาน พอเริ่มมาเราไม่รู้ นะ เมื่อเรายังมีตัวฉันอยู่พอรีบไปปั๊บมันก็ต้องหาตัวฉันต่อ
อืม
ที่จะไปสร้างมันไปสร้างมันก็ต้องไปหาสมมติเราไปหาดินน้ำไฟลมได้ก็กลายไปเป็นมนุษย์เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นอะไรก็ตามแต่ ถ้าหาไม่ได้ปั๊บเราก็ไปอยู่ในสภาพที่เรียกว่าอยู่เฉพาะนามธรรม วิญญาณเวทนาสัญญาสังขารไปเป็น อาจจะล่องลอยเป็นสัมภเวสีหรือไปเป็นเทวดาหรือไปเป็นอะไรก็ตามเรียกว่า ไม่ต้องการร่างกายไม่ต้องการดินน้ำไฟลม
อืม
ถ้ามีครบก็กลายเป็นสิ่งมีชีวิต สัตว์เดรัจฉานแต่ถ้ามีบาปกรรมมาก
อืม
ไอ้วิญญาณเนี่ยก็ไปเกาะเฉพาะกรรมที่ตัวเองทำบาปที่ตัวเองทำมันก็กลายเป็นสัตว์นรกกลายเป็นเปรตกลายเป็นอสุรกาย
อืม
แล้วกลับมาเกิดใหม่พอพ้นกรรมแล้วกลับมาเกิดใหม่ถ้าเกิดใหม่แล้วมีพลังแรงพอที่จะคิดถึงว่าขอดินน้ำไฟลมด้วยมันก็พอเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอะไรตามไปมันก็จะหมุนอย่างเงี้ย พอเกิดไปก็การเกิดไปเวียนว่ายตายเกิดไปก็ อาจจะมีสักชาติใดชาติหนึ่งที่นึกขี้เกียจเกิดไม่อยากเกิด แต่นี่เริ่มเปลี่ยนชีวิตแหละคนคนนั้นสังขารกลุ่มนั้น นะดินน้ำไฟลมกับสัญญาเวทนาสังขารวิญญาณ มัน ไม่อยากเกิดแหละมันก็จะปรุงเก็บไว้ ในสัญญาเก็บไว้
อืม
ว่าฉันไม่อยากเกิดนะแต่นี่ก็จะเริ่มหาวิธี ถ้าสมมติในสมัยนั้นมีศาสนาสอนเรื่องไม่เกิดต่างๆก็จะเข้าหา ดึงเข้าหาจนได้แหละ
อืมไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่ง
ใช่ อาจจะชาตินี้ชาติหน้าแต่ก็เริ่มแหละ
ค่ะ
สมมติว่าอย่างศาสนาพุทธเราสอนเรื่องพวกนี้ก็เขาจะมาแม้ว่าตอนแรกเขาอาจจะไปเป็นพราหมณ์เป็นอะไรต่างๆถ้าเขาคิดอย่างนี้เขาต้องมาหา
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเกิดเขาไม่เคยคิดอย่างนี้เขาก็ต้องไปจนกว่าเขาจะเข็ดขยาดจนกว่าที่อยากเกิดเนี่ย
อื
มันก็จะเก็บไว้ในสัญญา
ม
สัญญาเนี่ยถ้าเผื่อว่าตามหลักศาสนาเราจึงมีสองอย่าง สัญญาในความจริงสัญญาเนี่ยเป็นกลางเหมือนกับ ฮาร์ดดิสก์เลย
ค่ะ
สัญญานะคือเก็บข้อมูลไว้
ค่ะ
เขาจะไม่ได้เป็นผู้ประมวลผลอะไรต่างๆเลย ข้อมูลอะไรมาอยากเกิดก็มาอยากไม่อยากเกิดก็มาอะไรต่างๆเนี่ย แล้วแต่ว่าอะไรมาเขารับหมดแต่เขาไม่ได้ปรุงสัญญาสังขารนี่คือเป็นตัวปรุงสัญญาเนี่ยรับทีนี้มันจะรับสองอย่างสองด้าน
อืม
รับอีกด้านหนึ่งก็คือรับด้วยอวิชชา พระพุทธเจ้าตรัสเลยที่อาตมาเพิ่งเขียนไปเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสว่า อวิชชาเนี่ยเปรียบเหมือนธาตุเลว
อืม
ท่านคือใช้คำแรงเลยเพราะว่าอยากจะให้ สาวกเนี่ย สะดุ้งกลัว
ปฏิเสธค่ะ
มันจะทำให้เกิดสัญญาเลวแล้วก็ทิฏฐิเลว
อืม
นั่นแหละเกิดความเห็นผิดนะพูดง่ายๆมันมาจากเนี่ยมาจากเพราะเราเห็นว่ามันเป็นตัวตนปั๊บเนี่ยคืออวิชชาทำให้เห็นว่าสิ่งนั้น
อืม
แต่ถ้าเกิดอย่างที่อาตมาอธิบายแล้วเขาเข้าใจแล้วเนี่ยมันมีความว่างต่างๆเนี่ย
ค่ะ
มันก็เกิดสัญญาแล้วไหมสัญญาฝ่ายดี
อืม
และถ้าเกิดอันไหนมันมากกว่าเดี๋ยวมันก็ไหลไปทางนั้น
ค่ะ